ตัวใหญ่มาก สวัสดีจ้าพี่น้อง พามากินน้ำพริกไข่ต้มพี่น้องจ๋า นี่ไข่ต้มเอาไปตำเป็นน้ำพริกเนาะ คั่วพริกหอมกระเทียมใส่ด้วยจ้ะพี่น้องจ๋า น่ากินบ่ นี่ ทำกินครั้งแรกอร่อยนะพี่น้อง ไป ผักมองบ่เห็นผักเนาะ ไว้จังซี่ นี่ นี่ อยู่ข้างหลังเบิดพี่น้อง ผักหลายเด้ ถ้วยบังเบิด โอเค จัดระเบียบแล้ว <laughs> น้ำพริกไข่ต้มพี่น้องเบิ่ง มื้อนี้ขอใส่มือเด้อจ้ะพี่น้องจ้ะ ปลาทูกะตัวใหญ่ อร่อย เอ้ย ข้าวโพด หวานหวาน สด ตัวใหญ่มาก เขือต้ม ยำบ่แหลกพี่น้อง ปลาทูมันใหญ่โพด หัวมันใหญ่โพด หน้าทอดกรอบๆ ไปเด้ แซ่บ บีบีอย่างนี้แซ่บ ชะอม น้องเบิ่ง น่ากินบ่ อื้อหือ ดู น่ากินมาก อื้อหือ แบบ หอมชะอมพี่น้อง อื้อหือ แซ่บนะ นัวมากเลย พี่น้องเบิ่ง หอม หอม อร่อย ลวก ข้างเก้าอี้มานั่ง จัดเต็มอีกเลย แซ่บมาก โอ้โห สะออนปลาทูเนาะ นี่ค่ะเบิ่ง เนื้อ เห็นบ่ อีจะบี้เบิ่งพุ้นน่ะ พี่น้องเบิ่งเนื้อปลาทู โอ้โห อื้อหือ ชอบมาก ปวดขา อื้อหือ เอา ก็ได้กินแล้วเดี๋ยวๆ เขาอ่ะ หืม เป็นอะไรกัน หืม เออ เขาก็ได้กินแล้ว จ้ะ อิ่มแล้วจ้าพี่น้อง อย่าถ่ายคลิปนี้ ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ช่องยูทูบกับแฟนเพจเฟซบุ๊กช่องเล็กๆ น้อยๆ ฝากในอ้อมอกอ้อมใจพี่น้องเลยจ้า สวัสดีจ้า